เย่เย่จะไปจ่ายข้างบนไหมตอนมอบอุปกรณ์ให้นายกอ่ะ อาจารย์เดี๋ยวถ้าอาจารย์พร้อมเรื่องอุปกรณ์มอบเดี๋ยวผมจะให้นายกมามอบ อันนี้จะมอบ
เรียกใครที่
คุณตูมครับเดี๋ยวคุณตูมครับ ขออนุญาตเรียนเชิญลุงตุ่มตรงนี้รับมอบอุปกรณ์กีฬา
เอายืนเรียงนี่อาจารย์ยืนเรียงนี้ มายืน
ผมมอบเสร็จแล้วนะพี่ก็ให้คืนผม
พี่จัดนั่งเลย
เอายืนเรียง ยืนเลยยืนเรียงตรงนี้เดี๋ยวเดินเชิญอาจารย์ตรงนี้ก็ได้อาจารย์เดี๋ยวเชิญ เอาเราขึ้นไปยืนคนเลย เร็วๆนั่งไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเชิญอาจารย์ เอาเร็วๆเร็วๆ
พี่สาพี่สา ครับ
นั่งแถวสองเนี่ย
อาจารย์แจกไว้สาม
นั่งแถวสองอ่ะ
ไม่หมดไม่เปียกเลย
พี่มอบเลย
ไม่หมด
ไอ้นี่ ใส่ปากไหม
นี่หมดไม่หมด
ไม่เยอะหมดไม่หมดเอาเดี๋ยวนะ
ลองเขียนได้ไหมเขียนได้ไหม
ไม่ยืนข้างบนมาลงมาอีกชั้นหนึ่ง
เอายืนข้างบนยืน
ไม่ใช่
ที่อยู่ด้านข้างใช่ไหม
คุกเข่าเขาดูไม่เอาแล้วนะ
ติดด้วยก็ได้ครับไม่เป็นไร
คืนนี้ไป ยุ่งยากอะไรกับเมียนะ คอนโด
ไม่หมด
อาจารย์
ไม่หมดครับ
ไม่หมด
ขยะลูกบีบ
ข้างบนไหมข้างบนไหม
ยืน
ได้หมด
ยืนข้างบนเลยได้แถวหลังยืนข้างบน
อย่าขึ้นลงบ่อยไม่ดี
นั่งแถวนี้ ขึ้นไปบน
ขึ้นบน
ไอ้วิ
ไม่ยืนอ่ะ
วิขึ้นไปแถวล่าง
ไม่เป็นไรยืนนั่นแหละ
ผมอยู่ข้างบนไหม
นั่งยองแล้วเนี่ยข้างบน
หรือไง
แป๊บนึงเดี๋ยวจะดูก่อนว่าตรงไหนมันถึงจะแป๊บนึงหลบก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวดูโฟกัสก่อน
ความจะร่วง
ไม่เป็นไรยาว
ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้
ไม่เป็นไรไม่สองแถวพอไหม
ไม่ต้องสามแถวสองแถวไม่หมดต้องอย่างเงี้ยได้แค่เนี้ย ขยับเข้ามาหน่อยพี่ควรมาทางนี้
ข้างบนได้ใช่ไหม
เจ๊ก็
ถ้าตอนเนี้ยได้
รถบัสไม่ได้เลยแถว
หงายหลังลงไปได้
เห็นหน้าไหม
ไม่ใช่
กันมีเปล่า
เห็นหน้าป่ะ
คนตรงเนี้ยมองไม่เห็นค่ะ
ก็เดี๋ยวเปิดให้ไงเดี๋ยวมันต้องไปนั่นไปก่อนนะเดี๋ยวรวมอีกทีนึง
พี่ตุลมาพี่ตุล
ไม่เป็นไรได้
พี่ไปตรงข้างบนนั้นคนหนึ่งได้ไหมคะ
ที่อยู่ริมพี่ที่อยู่ริม
อะไรวะ ปืนเปล่า
เลยครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ตรงนี้มองไม่เห็นนะคนเนี้ย
ครับ
คนนี้ไม่เห็นเลยคนอื่นเห็นหมดยกเว้นคนนี้คนเดียว
เปิดแล้ว
โอเคพี่รบกวนตรงนี้ค่ะยืนได้พี่ไม่ต้องนั่ง
อาจารย์มอบเลยไหม เชิญทีมมา
ข้างล่างก็ได้นะผมลงไปได้ ข้างล่างดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรครับได้แล้วครับ
ได้หมด แต่ว่าไม่ได้รูปตรงนะ ถ้าตรงมันเก็บไม่หมด
นี่นะอาจารย์เมื่อกี้เรายืนตรงนี้
เมื่อกี้เลยไม่มีภาพเลยตอนเขาบอกคนอื่นเห็นหมดเลยไม่เห็นอ่ะ เมื่อกี้ตรงนั้นต้องแหว่งแล้วขึ้นไปอยู่ข้างนี้น่าจะได้ครบ
ก็ที่อย่าง เมื่อกี้ลืมไปเรายืนข้างหน้าเรียงนี่แล้วแต่กล้องอยู่ล่างจะสวยกว่าลืมไป
ไม่สวยหรอก
ครับวาง
จะไม่สวยได้ไง
บนโต๊ะก็ได้
มา
เรียนมาจาก
เอาขอสมยศบ้างทีนี้ ถ่ายรูป เอามา เอาพวกเรามา
เป็นแบ็ค เฮ้ยรีบไปเร็วลูกพี่เขาเหม็นหน้าผมอยู่
แบ็คอย่างเดียวแบ็คเอาแบ็คอย่างเดียว
ยืนเลยครับยืนต่อเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
เมื่อกี้เสมอ
อาจารย์คนละลูกเลยเดี๋ยวคนละลูกอ่ะ
ขึ้นอีกแถวนึงก็ได้ครับเพราะว่าไม่พอครับ
แถวนะพี่พี่ขึ้นแถวก็ได้สามแถวพี่
ขึ้นมาดิขึ้นไปถือบอลนะ
จบแล้ว
ข้างหลังถือนะข้างหลัง
นี่ยังไม่มีอะไร
อาจารย์ชนะเท่าไหร่เมื่อกี้
คิดหน่อยครับ
อ๋อชนะใช่ไหม
ขึ้นข้างบนอีกแถวนึงนะครับแถวด้านข้างด้านข้างไม่ติด
เดี๋ยวสิ ใกล้ผมเนี่ย เนี่ยเบี่ยงมาทางนี้
พี่ขึ้นบน
พี่ออฟขึ้นมาอีกคนนึง
โรนี่โรนี่
ขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันกับทีมเสื้อเหลืองนะ ชนะเลี้ยงเลย
มาลุงชน
พูดถึง
นี่
ตุ่มครับ
กระโดด
จะเป็น
ใจขาดเลยเป็นตัวแทนสมาคม
ทีมชาติ
ใช่ มีลังไงนะ เฮ้ยนกกำลังมาป่ะนก กำลังมาจากกรุงเทพป่ะ เอา
เอามาไม่หมด
น้องกับพระทองเหรอ
ครับ
แบ่งไป
นี่กับพลังทองครับ นี่กับพลังทองครับ
ทุกอย่างจะไม่ออกหน้าส่วน
ไหนเจอกันหน่อยสิ
ไหน
จำไม่ได้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย คุณ ไอ้ผมมันรุ่น
มึงไอ้ลินรู้จักเปล่า นายกสอยลินรู้จักเปล่า
ผมทัน
นี่เป็นรู้จักกันคู่รู้จัก
หมายถึงรังอะไร ผมรู้จักแต่ รุ่นผมก็จะเป็นท่านสมยศครับ
โอ้ ผมเป็นผู้การสมยศเขาเป็นผู้ช่วยผม
สมยศ นี่ก็อ่างทองครับ
โอ้ยไอ้นี่มันโอ้ยนี่รู้จักสอนเขา นี่พอนี่ เฮ้ยเป็นไงบ้าง
เกษียณนะครับ
เห็นตรงซีพีอ่างทองเฮ้ยเราคิดถึงว่ะ
โอ้เดี๋ยวเอาชุดมาให้
เฮ้ยไม่เอาอีกนะ80 83แล้ว
ผมรุ่น4
โอ้ พอได้นั้นปีนึง นั้นเมฆสวรรค์ไปอยู่รอง
ไปอยู่รองชัยภูมิ
ชัยภูมิไปนอนมาด้วยกันแล้ว นอนด้วยกันมาแล้ว เห็นตรงนั้นน่ะเห็นตรงนี้คิดถึงเนี่ย
อันนี้ช่วย รุ่น 14ครับพี่รุ่น 14 พี่ต้นที่เป็นมะเร็งช่วยได้อาทิตย์หนึ่ง เสีย
แล้วเกษียณยัง
เกษียณปีนี้นะครับ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
อ๋อนี่มาช่วยอยู่ที่
ก็ท่านผอ.เกตบอกว่าตำแหน่งนี้ไม่มีเกษียณ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวคน แล้วเป็น
วันนั้นยังไปประชุมด้วยเลยผอ.เทศบาลสี่ เขาประชุมเขาเป็น นายก วอลเลย์บอล เขาก็เดินไป
ขนาดครูวันนี้ยังไม่ได้ทิ้งเลยเนี่ยนี่
ไปกันพาครูวิ่ง
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำไปเลย
ระวังลื่นนะครับ
ดูมีเปล่าดู ดีขึ้นเหรอ แล้วไม่เล่นแล้ว ขาเก่านะ เมียสตรีอ่ะ เอาแล้วเสียแล้วเหรอแล้วนะ เล่นบอลมาด้วยกัน
เล่นหน้าพี่
ได้นี่ ไอ้ลง เกือบจะเป็นเนี่ย พอบอลมาด้วยกัน
อาจารย์ครับถ้าทีม VIP สิงห์บุรีมา3ท่านครบ
เคยเจอแกเคยเล่นกับแก
ไม่เอาให้ครบขอลงสนามก็ได้ครับเดี๋ยวให้ ท่านนายกเดินลงมามอบ
เมื่อหลายปีแล้ว
นั่งเต็มอยู่ข้างในครับ นั่งอยู่ข้างในหมดแล้วครับ
ไม่สนามมันแฉะ แป๊กว่ามันปิ้น แป๊กมันเอาไม่อยู่
เหลืองแดงนี่ยังไง มาตั้งแต่3 โมงเช้า มากิน ไม่ถูกกัน
ครับ รางวั
มาช่วยคนละ ไม่เคยปฏิเสธ
เปลี่ยนตัวด้วยนะจ๊ะ
นายจะเบียนพรรคพลัง พรรคการเมืองใหม่
เตะผมไม่ให้เตะผมหนี
จะลงมาเตะกับพี่ยันนะเนี่ยพี่ยัน
นะครับจบการแข่งขันในคู่ที่ 4 นะครับ สมาคม ฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับ ในนามของคอมมานโดนะครับ ชนะลิเวอร์พูลอยุธยา 2-0 นะครับคู่ต่อไปเป็นคู่ที่ 5 นะครับ VP สุพรรณบุรีพบกับ